สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแบรนด์เฉิด สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์เห็นอยู่ตรงหน้านะฮะคำเดียวสั้นๆนะแต่มีคุณภาพนั้นนั่นก็คือเฉิดนั่นเองนะคุณผู้ชมนะมีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าของคุณให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะสามตัวเลยทีเดียวฮะ
อืม ค่ะ ใช่เลยใช่ค่ะ ตัวนี้ตัวแรกเลยนะคะเชิด Rose Water Soap ค่ะ ตัวนี้เป็นสบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ
อ่าดีท็อกผิวนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ลดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำแล้วก็สิวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ใช้ล้างหน้าได้ทั้งเช้าและเย็นครับ
อืม ส่วนตัวที่สองค่ะเชิด Rose Mineral Cream ครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
ครีมตัวนี้นะใช้ทาเช้าเย็นนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับตัวนี้นะสกัดจากสเต็มเซลล์ของกุหลาบนะฮะบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเหมาะกับทุกสภาพผิวครับ
ค่ะ ค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะเชิด Natural Foundation Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นครีมกันแดดค่ะ
อ่านะครับเมื่อมลภาวะต่างๆตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าแดดในบ้านเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
อืม
เอส พี เอฟ มันจะต้องค่าสูง
ค่ะ
มาตรฐานของแดดในประเทศไทยเนี่ยต้องใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะวันนี้ถ้าเกิดคุณไปซื้อลักษณะอย่างเงี้ยในเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหมื่นนะฮะ
จริงค่ะ
แต่วันนี้มาแล้วให้สัมผัสได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณน้องๆหนูๆหรือว่าคุณพี่ๆต่างๆเนี่ยอยากจะใช้แบรนด์เฉิดนะนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สุดคุ้มจริงๆค่ะ ปกติคุณซื้อไป สาม ชิ้นเนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่วันนี้พิเศษเลยสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ ลดให้พิเศษเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งฟรีไปเลยแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย สนใจโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ค่ะ
เปิดหกข้อเรียกร้องนะซาร่ายื่นถึงไมค์ พิรัชต์นะฮะในเรื่องของหกในหนึ่งในหกนี้ก็คือต้องมีซื้อบ้านด้วยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้ตอนที่คุณไม้นะคะไปออกรายการโหนกระแส ทางด้านของทนายเจมส์ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ หก ข้อเรียกร้องที่คุณซาร่ายื่นมาถึงคุณไม้ โดยทั้งข้อหกเรียกร้องเนี่ยก็จะมีนะคะอย่างข้อหนึ่งเลยคือขอให้คุณไม้เนี่ยจ่ายเงินเล่าเรียนของลูกนะคะที่เธอเนี่ยได้จ่ายไปแล้วที่โรงเรียนนานาชาติภูเก็ตให้จ่ายคืน และก็ต้องจ่ายค่าเทอมต่อไปในอนาคตจนกว่าลูกเนี่ยจะจบปริญญาเอก
โหล
แล้วที่สองเลยใช่แม่ก็คือยาวๆเลยนะคะ
โหล
ส่วนข้อที่สองคือจ่ายค่าคนขับรถและพี่เลี้ยงจนกว่าบุตรจะช่วยเหลือตัวเองได้
โหล
ข้อที่สามค่ะ ให้จ่ายเงินเดือนให้กับซาร่าจากปกติเนี่ยคือคุณไม้ให้อยู่แล้วตกเดือนละ สามหมื่น ขอปรับเป็น ห้าหมื่น จนกว่าลูกจะมีรายได้หาเลี้ยงตัวเองได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าต่อให้น้องแม็กซ์เวลล์จะบรรลุนิติภาวะแล้ว
หืม
แต่ถ้ายังหารายได้เลี้ยงตัวเองไม่ได้ก็ต้องจ่ายให้เรื่อยๆค่ะ
ก็เรื่องเลี้ยงไปตลอดชีวิตอืม
และข้อที่สี่นะคะ ขอให้ซื้อบ้านหรือว่าคอนโดในกรุงเทพให้ลูกเพื่อที่ว่าจะได้มีบ้านหรือว่าคอนโดที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนในตัวกรุงเทพนะคะ
อืม
ส่วนข้อที่ห้าค่ะ ห้ามนำบุตรไปหารายได้เพื่อประโยชน์ของไม้
อ๋อ
และข้อหกค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ร้องหรือว่าคุณไม้เนี่ยนำบุตรไปหารายได้ถือว่าจะเป็นปฏิบัติต่อผู้ค้านอย่างร้ายแรง ผู้ค้านมีสิทธิ์กีดกันจนกว่าจะสำนึกในการกระทำเท่านั้นค่ะ
น่านะฮะก็
อืม แม่ว่าไงคะ
หนักทุกข้อค่ะ
มันมันดูเกินไปไหมแม่สำหรับแม่
คุยได้
อืม
คุยได้ต่อรองได้
ค่ะ
แต่ซาร่าก็ไม่รู้ใคร เราเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะฮะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่แต่บางทีเราเรียกร้องถ้ามันหนักเกินไปแล้วในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
ค่ะแม่
แม่ว่ามันเหนื่อยนะ
แม่ว่าการเลี้ยงลูกมันจำเป็นต้องมีเงินเยอะๆไหมคะ เยอะขนาดนี้ไหม จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
เด็กบางคนก็เยอะ
หรอ
เด็กบางมันมันขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ปกครอง
อืมอืม
สภาพของเศรษฐกิจภายในครอบครัว
ค่ะ
สภาพของกำลังทรัพย์ของพ่อแม่
แต่ถ้าลดลงมานิดนึงคุณภาพชีวิตก็ไม่น่าจะลดลงตามไปด้วยมั้งคะแม่
แม่เขาไม่ยอมไง
อืม
แม่เขาต้องการให้มันได้อย่างเงี้ย คือสรุปสุดท้ายคือขอเพิ่มหมดเลยอะ
อ๋อ ก็มันไม่ไหวอะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาไม่ไหวอะเนาะแม่
เนาะคือถ้าเกิดเราพูดกันแบบตรงๆกันนะคะเหมือนซาร่าไม่อยากให้ไมค์
อืม ค่ะ
พิรัชเนี่ยมายุ่งเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
นั้นเธอจะเลี้ยงเองอย่างนี้เหรอแม่
ถามว่าเขาเลี้ยงเองได้ไหมพี่ก็เชื่อว่าเขาคงเลี้ยงได้นั่นแหละแต่ถ้าถามพี่ว่า ถามพี่ว่าเขาเรียกเรียกร้องเยอะไปไหมในสภาสภาวะเศรษฐกิจในสภาวะที่มันมีโรคระบาดขนาดเนี้ยพี่ก็ว่ามันก็เยอะไปนิดนึง
ค่ะ มันเยอะไปเนาะแม่เนาะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของลูกด้วยถ้าเกิดว่าคุณไม้เนี่ยเขามีสิทธิ์รับรองเป็นพ่อแบบว่าตามกฎหมายอย่างถูกต้องอ่ะมันก็เป็นเรื่องของมรดกในอนาคตด้วย
เราต้องมองสองมุมนะมองสองมุม
อืม
มุมของคนเป็นแม่แล้วก็มุมของคนเป็นพ่อ
ค่ะ
เราถึงได้บอกกับซาร่าว่าไม่ใช่พ่อทุกคนจะยอมจ่ายเงินนะ
อืม
ปกติแม่ต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องให้สามีจ่ายนะ
ถูกแม่
แล้วผู้ชายกว่าจะจ่ายได้นี่ก็เหนียวหนืดเลยนะฮะแต่นี้ยอมจ่ายให้ทั้งหมดเลยนะฮะ
โอ้บางคนไม่มาเหลียวแลเลย ค่ะ
อ่ายอมจ่ายให้ก็แสดงว่าเขารักลูกเขา
อุ้ยเขารักมากอืม
เขารักลูกเขา
ค่ะ
แล้วก็ ซาร่าพี่ถึงได้บอกว่าทิฐิต้องลดถ้าไม่ลดทิฐิเหนื่อย
ค่ะ อืม
และจะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ <sighs> เหนื่อยเนาะเออพูดแล้วก็เหนื่อย
เหนื่อยแทนอะนะฮะเป็นปัญหาที่
ค่ะ
เหมือนถามว่าไก่กับไข่อะไรจะเกิดก่อนกัน
อ๋อ
มันไม่มีคำตอบอะ
ค่ะเออเข้าใจแม่อืม
เข้าใจป่ะ เนี่ยแหละค่ะซาร่าต้องต้องต้องลงมานิดนึงนะลูกนะถ้าเกิดเยอะไปเกินเบอร์ไปเขาก็ไม่ไหวอะลูกจากสามเป็นเป็นเป็นห้าห้าใช่ไหม
เออ ใช่ห้า
ซื้อบ้านให้อีก
โอ
โอ้โห
้ แล้วก็คือต้อง
แล้วก็ต้องเลี้ยงไปตลอดด้วยอะ
ตลอดชีวิตอืม
เรียนส่งปริญญาปริญญาเอกโอ้ย
เอกด้วยนะ
เอกด้วย
<laughs>
แล้วก็อะไรนะถ้าเอาไปหากินไปเอารูปไปถ่ายโฆษณาก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้แต่คุณไม้เขาบอกไม่เคยนะคะไม่เคยเอาพาไปออกรายการ
ถ้าถามพี่เต๋าว่าถ้าเอาไปถ่ายโฆษณาแล้วหาเลี้ยงแล้วก็แบ่งเงินให้ซาร่าพี่ก็ว่ามันก็น่าจะทำมันก็ได้แหละเนาะ
มันก็ได้อืม ค่ะ
ไอ้ข้อเนี้ยก็ไม่อยากจะขัดนะเพราะเขาเป็นพ่อแม่กันเราก็พูดอะไรไม่ได้เราเป็นคนนอกนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลูกพี่พี่ก็บอกได้ค่ะ
ได้ค่ะได้เลย
ขอแค่บ้านหลังเดียว
อืมจบ
เออแล้วก็เดี๋ยวหาเลี้ยงเองแล้วก็ซื้อบ้านหลังนึงแล้วให้แล้วก็ช่วยๆกันแล้วก็เอาที่เอาเอาที่คุณพ่อมีกำลังส่ง
อืมอืม อืม
เอาที่พ่อผู้ชายมีกำลังส่ง
ค่ะใช่
แต่คำว่ากำลังส่งเดี๋ยววันหนึ่งผู้ชายมันก็บอกว่ามันไม่มีอีกอะ
แต่ว่าทุกวันนี้คือมันก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามันโอ้มันได้รับผลกระทบจริงๆอะแม่
มันก็ได้ผลกระทบหมดนะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
น่าเห็นใจว่ะนะฮะ
อืม
เกินเบอร์ด่านะฮะแต้วยันยันอะไรอะ
ยันง่ามค่ะแม่
เออใช่นะฮะทนายนิด้านะลั่นนะฮะเคสแรงนะฮะแมทฟ้องพยาบาลเรียกหนึ่งล้านฮะ
เห็นว่ารายการนี้รายการถามสุดซอยทนายนิด้าเนี่ยไปกับแม่เต๋าทีวีพู
ใช
ใช่ไหมแม่ไปออกรายการคู่กับทนายอ่ะ
่ ใช่ ออกสองวันติดเลยอ่ะ
อุ้ยสองวันติดเลยเหรอ
ก็เรื่องแรกเรื่องไมค์ พิรัชเรื่องเรื่องที่สองเรื่องนี้แหละเรื่องแต้วเรื่องเรื่องแมทเนี่ยว่าเขาตกลงเขาฟ้องใครกันแน่แล้วทนายนิด้าเขาก็เลยบอกกับแม่ว่าเขาแต่คนที่ฟ้องไม่ใช่แต้วนะแต่ว่าเป็นน้องแมทนะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ ยืนยันแล้วว่าเป็นคุณแมทเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคืออย่างที่เราพูดกันเนาะไม่ว่าจะคุณแมทหรือว่าคุณแต้วก็คือโดนด่าหนักเกินไปอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม
แมทเนี่ยแมทเนี่ยยังโดนด่าไม่เลิกแล้วก็ไม่เลิกด่า
อ่าอ่า
จริงๆแล้วมันมันถ้าเกิดแค่ช่วงแรกอะแล้วก็หยุดก็พอแล้วแมทก็ก็ไม่ฟ้องนี่เขาที่นี่ไม่ต้องอ่านเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะ อ๋อ อ่าอ่าอ่าแม่
เพราะว่าคุยกับทนายนิด้ามาแล้วแต่บางคนเนี่ยด่าข้ามปี
ค่ะ โอ้จริงๆมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
แล้วมันมีคำบางคำซึ่งมันมีความผิดกฎหมาย
อ๋อ
นะฮะอย่างเช่นการส่งดอกไม้สีทองไปให้การส่งสตรอเบอรี
อ๋อ เป็น่ภาพนี้ก็ผิดใช่ไหมแม่
เขาเห็นทนายนิด้าว่าผิด
ผิดเนาะ
ทนายนิด้าว่าผิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราไม่รู้
ค่ะ
นะฮะเพราะเราต้องคุยกับทนายหลายๆคน
อ๋อ ค่ะ
ทนายนิด้าก็บอกว่าผิด
อ๋อ
อ่าอย่างส่ง Golden Flower ไปให้อย่างเงี้ย
สตรอเบอรี่อย่างเงี้ยแม่
สตรอเบอรี่เป็นไร่เป็นสวนอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็ด่าถึงแม่อย่างเงี้ยด่าลามถึงคุณแม่เขาว่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ เกินอ่ะ
แม่เขาเป็นอย่างนี้ลูกเลยต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมันมันลามปาม
มันลามปามไปแล้วก็การใช้คำว่ากะ
ค่ะ อืมกะจุดจุดจุด
เออเหมือนที่มัสคาร่าเป็นน่ะ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
เออมัสคาร่าทำงานสองกะ
อ๋อกะเช้ากะเย็น
ไม่ใช่ค่ะ
กะอะไรแม่
กะเทย
กะเทยเลย
กะกะนอนค่ะ
<laughs> ค่ะ
อืมเพราะว่าไม่อยากทำงานนอนหลับตลอดนะคะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นปัญหาที่เขาต้องฟ้องยื่นฟ้องคนแรกเนี่ยเป็นพยาบาล
<laughs> ค่ะ อืม
ด่าเป็นเป็นเป็นจดหมายเลยนะที่แรกจะบอกเป็นข้อความพอทนายนิด้าเปิดให้ดูแล้วว่ามันไม่ใช่ข้อความแล้วล่ะเพราะข้อความมันต้องไม่เกินสองบรรทัด
ค่ะค่ะ อ้าว แต่อันนี้คือกี่บรรทัด
จดหมาย
เรียงความ
เรียงความ
โอ้โห
นะคะเพราะว่าโดนหมายศาลเข้าไปก็มาบอกว่าตัวเองอะเครียดเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วก็คือมาบอกทีหลังว่ารู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออนะฮะแล้วก็อีกหลายคนในเรื่องของการฟ้องฟ้องหนึ่งล้านนะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยนะฮะบางคนก็ไม่ไปอ่ะ
อืม
อันนี้มุมมุมมุมของพี่เต๋านะฮะที่พี่เต๋าก็ไปศาลบ่อยบางคนก็ไม่ไป
ค่ะ อ๋อ
บางคนก็ปล่อยผ่าน
อ๋ออ๋อ
บางคนก็ขอโทษแต่ถ้าขอโทษด้วยการไป
ค่ะ
inbox หาหาหาแมทอย่างเงี้ยแมทเขาบอกเขาไม่รับ
อ๋อ
ต้องมาเจอที่ศาลให้เขาเห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าส่วนเขาจะให้อภัยหรือเปล่าส่วนที่จะได้หนึ่งล้านเนี่ย
โอ้
พี่เต๋าเลยก็บอกว่ามันก็ยากเนาะเพราะว่าคนที่ด่าส่วนใหญ่เนี่ย
อืม ยังไงเหรอแม่
เป็นอาชีพอะไรรู้ป่ะ
อาชีพอะไร
คุณผู้ชมรู้แล้วจะตกใจนะ
อาชีพอะไรแม่ นั่นไง อ่ะทำไมเหรอเขาเก็บกดกันเหรอแม่
ใช่ผัวมีเมียน้อยพวกนี้ผัวมีเมียน้อยหมด
เขา เหรอ
แล้วก็ไปด่าเขาอะ
อ๋อคืออารมณ์แบบ
อันนี้ทนายเล่าให้ฟังนะฮะทนายทนายนิด้าเล่าให้พี่เต๋าฟังนะฮะ
อ่าอ่า อ๋อเข้าใจละ
แต่เขาไม่สามารถพูดออกอากาศได้พี่เต๋าก็ไม่สามารถจะพูดให้คุณผู้ชมฟังได้แต่ว่าเขียนให้เออ
<laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าไปเหมารวมเนาะ
ไปเหมารวมอาชีพนะฮะซึ่งเป็นอาชีพอันทรงเกียรติหมดเลยนะคะที่เข้ามาด่าที่เขาไปสืบมาหมดแล้วนะฮะ
เออ ค่ะ <laughs> ค่ะ
เป็นอาชีพอันทรงเกียรติหมดเลยที่เข้ามาด่าแมทภีรนีย์
เพราะอันนี้ทนายนิด้าเขาก็บอกมาแล้วว่าว่าเนี่ย
นี่ นี่ นี่
ตามนี้เลยเขาเก็บกดกันอ่ะ
อืม คุณผู้ชมนะฮะอาชีพในสังคมมีหลากหลายอาชีพนะฮะแต่อาชีพที่เข้าไปด่าแมทภีรนีย์คืออาชีพผู้ทรงเกียรติ
ทรงเกียรติด้วย
ในสังคม
ค่ะ
เขาไปสืบมาหมดแล้วนะฮะ
โอ้โห
คนนี้ทำงานที่ไหนเขตไหนอะไรยังไงเขารู้หมดเลย
ค่ะ เขาสืบได้หมดเลย
สืบหมดแล้วอืม้
โอ อืมอืมก็นะ
อาชีพผู้ทรงเกียรติ
ค่ะมันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับคนที่จะมาด่าคุณแม่ต่อไปอะนะแม่
ก็มันต้องหยุดด่าได้แล้วแหละเพราะว่ามันจบแล้วนะฮะ
อืม อืม
วันก่อนพี่เต๋าก็เจอน้องแอปทัศออนที่ช่องไทยรัฐ
เป็นไงบ้างคะ
เขาก็ ชีวิตเขาสบายแล้วอะ
เขาก็มีความสุขของเขา
เขามีความสุขไปแล้วทำมาหากินเลี้ยงลูกของเขาไปแล้วเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วเขาบอกหนูมีความสุขแล้วพี่
อ๋อ เออใช่ ทุกวันนี้เขาดู happy มากงานก็เยอะ
happy มีความสุขแล้ว นะฮะ
อืม
คนเรามีสามีแล้วมีความทุกข์บางคนนะฮะ
ค่ะ
บางคนมีสามีแล้วมีความสุข
อืม
บางคนมีสามีแล้วไม่สบายใจบางคนมีสามีแล้วสบายใจมันขึ้นอยู่กับแต่ละคน
อ่าใช
บางคนเลิกกั่บสามีแล้วมีความสุขก็เยอะแยะบางคนเลิกกับสามีแล้วยังรักเขาอยู่ก็มีความทุกข์อันนี้มันก็แล้วแต่คนแต่แอปทัศออนเธอมีความสุขแล้วตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะนะฮะส่วนมาในเรื่องของแมทภีรนีย์ต่อแล้วกันสรุปว่าคนที่ฟ้องเนี่ยก็คือแมทภีรนี
คุณแมทค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาฟ้องแล้วนะฮะแล้วก็จะมีอีกยี่สิบเคสนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนของแต้วณฐพรเนี่ยอันนี้ก็ด่าเกินเบอร์ไป
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะมีรอยแดงจ้ำแดงจ้ำอะไรตามตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อืม
เราไม่ควรไปด่าเขา
อืม
แล้วการที่เราไปทะเลเนี่ยทุกคนก็ต้องต้องโดยเฉพาะผู้หญิงก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วมึงจะให้กูใส่ชุดอะไร
คือได้ใส่ชุดไทยไปก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
จะให้กูใส่คอเต่าเหรอ
เออ
หรือจะให้กูใส่ชุดอะไรไปลงน้ำมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
จริงแม่
แล้วชุดว่ายน้ำแต้วเนี่ยชาแนลนะฮะ
เลิศ
มันแพงนะฮะและไม่โป๊นะฮะแล้วก็ดู
หรูแพง
safe แล้ว safe อีกพี่ว่าแต่ว่าก็ safe แล้ว safe อีกอ่ะก็ยังตามไปด่าเขาอันนี้คือพี่ว่ามันไม่ใช่คนปกติแล้วล่ะ
เนาะ
น่าจะเป็นพวกโรคจิต
เวลาเขาด่านี่คือทำไมเขารู้สึกมีความสุขกันเหรอ
คนพวกนี้เวลาเขาได้ด่าดาราเขามีความสุข
รอโรคจิต
เช่น เห็นเห็นแต้วใส่ชุดว่ายน้ำแล้วบอกแล้วก็คือพวกนี้จะตีความว่าการที่แต้วเป็นนางเอกเนี่ยแต้วต้องมีภาพลักษณ์เรียบร้อย
ก็คือจะใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้
ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำไปตลอดชีวิต
รอเอ้าโลกมันหมุนไปเร็วนะ
แล้วมันไม่ใช่ไงเขาไปเที่ยวทะเลอ่ะ
มันไปไกลแล้ว เออ
เขาไปเที่ยวทะเลอ่ะเออ
ต้องใส่ชุดปฏิบัติธรรมไปว่ายน้ำก็ไม่ได้
เออแต้วใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้เออ้เน้นดีนะเป็นแต้วแต้วเขาไม่ตอบโต้นะ
โอ ไม่ไม่โอเค ก็ระวังว่าเดี๋ยวจะเหมือนเคสคุณแมทนะ
เออ แต่เขาคงไม่ฟ้องหรอกแต้วอ่ะเพราะว่าเขาคง
อืม
มันการขึ้นศาลก็ถามทนายนิด้านะฮะบอกว่าเหนื่อยไหมกับการขึ้นศาลเพราะว่ามันฟ้องหลายคดีมันจะต้องไปหลายรอบเขาก็บอกว่าตัวเขาไม่เหนื่อยแต่พี่อ่ะในฐานะที่แบบเคยทำงานตรงนี้มาเนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่ามันเหนื่อย
อืม อ๋อ แม่เคยไปมาแล้วไง
มันเหนื่อยนะฮะมันเหนื่อยก็บอกบอกน้องแมทว่ามันจะเหนื่อย
มันเหนื่อยเนาะ ค่ะ
เหนื่อยตรงที่ว่าสมมุติว่าวันนี้เราต้องมีอีเวนต์อย่างเงี้ยแล้วมันชนกับวันที่เป็นขึ้นศาลพอดีอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
อ๋อ
cancel อีเวนต์นะ
อ๋อเงินก็ไม่ได้อืม
เงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะมันก็จะเหนื่อยอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หยุดหยุดด่าด่าเพลาๆลงมาแล้วก็พยายามใช้คำด่าที่มันหยาบคายนะฮะบางคนก็ใช้ซะหยาบคายและคนที่ใช้คำหยาบคายส่วนใหญ่คืออาชีพผู้ทรงเกียรติหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เฉิดนะคะมีสามตัวมาให้เลือกคุณผู้ชมไม่ต้องให้เลือกนะเขามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้ทั้งสามตัวเลยทีเดียวค่ะ
อืม ใช่ค่ะสำหรับตัวแรกค่ะ Cher Rose Water Soap นะคะเป็นสบู่น้ำแร่กุหลาบค่ะ
นะฮะดีท็อกผิวนะล้างได้ทั้งเช้าและเย็นครับ
ใช่ค่ะส่วนตัวที่สองค่ะ Cher Rose Mineral Cream ครีมกุหลาบหน้าเด็กค่ะ
บำรุงผิวเช้าเย็นคุณผู้ชมนะทำให้สิวอุดตันเนี่ยแห้งลงครับ
และตัวสุดท้ายค่ะ Cher Natural Foundation Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นครีมกันแดดค่ะ
ปกป้องผิวของคุณนะฮะจากมลภาวะต่างๆในบ้านเราคุณผู้ชมวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะซื้อสามชิ้นไปเลยนะคะในราคาพิเศษสำหรับห้าสิบสายแรกลดพิเศษให้เหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรค่ะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ค่ะ
ช่วงหน้านะฮะนี่เลยอะไรอ่ะแก้ตัวเลยนะ
แก้ตัวไม่ทันแล้วจ้าคุณแมทคุณแมท
ทำไม อ๋อเขาบอกให้มอบตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะใครด่าเขาก็ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วก็สุดแกร่งนะพี่หนุ่มสอนรามคุณพ่อสุดสตรองนะฮะพาลูกไปทำงานด้วยนะอ่ะรายละเอียดเป็นไงติดตามตรงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ